สวัสดีครับ เที่ยวกันวันหยุดวันนี้นะครับ ตรงกับวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ตรงกับวันพระนะครับ เที่ยวกันวันหยุดนี้จะพาทุกท่านไปที่วัดมงคลรัตน์ ที่รู้จักกันดีก็คือวัดหลวงพ่อพวนนะครับ ซึ่งอยู่ที่ ตำบลคอโค อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นี่เองนะครับ คนอื่นก็ มาถึงทางเข้าวัดแล้วเนี่ยครับ ตรงไปเลย ถึงวัดแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราหาที่จอดรถแป๊บหนึ่ง นี่ครับ ข้างใน นี่ครับ ลงจากรถมาก็ เดินไป ข้างในเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้านะครับ ภายในวัดก็ร่มรื่นมากนะครับ มีต้นไม้เยอะนะครับ ดูสะอาดสะอ้านร่มเย็นนะครับ เข้ามาแล้วรู้สึกได้ถึงความ สงบ ร่มเย็นนะครับ เนี่ยครับ เดินไปเรื่อยๆเลยครับ ก่อนอื่นเราก็มาทำบุญกันก่อนนะครับ หยอดตู้ทำบุญตามกำลังศรัทธา แล้วก็ ทำบุญให้อาหารปลานะครับ ถุงละยี่สิบบาทนะครับ เดี๋ยวเรา หยอดตู้เสร็จแล้วเราก็จะนำอาหารปลาเนี่ยครับ ไปให้ปลาที่บ่อนะครับ อยู่ทางทิศตะวันตกของวัดครับ
ปลาที่ญี่ปุ่น อันนั้น
ว้าว ปลาดุก
โอ้มีปลาไหลตัวเลยโอ๊ย นี่ให้ให้กันสนุกเลยลูก เอาแกะให้หน่อย
สำหรับวัดมงคลรัตน์นะครับ เป็นที่รู้จักกันดีโดยเฉพาะคนเฒ่าคนแก่โบราณในนามวัดตะโกหลวงพ่อพวนนะครับ เป็นวัดที่มีชื่อเสียงในเรื่องของความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย เพราะอดีตเจ้าอาวาสวัดคือพระเดชพระคุณพระพิมลพัฒนาธร หรือหลวงปู่พวนวรมังคโล เป็นพระเกจิชื่อดังด้านความเมตตามหานิยม ท่านสามารถรักษาคนไข้สติไม่ดีให้หายขาดได้ จึงเป็นที่มาของความศรัทธานั่นเอง เนี่ยครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมากราบสรีระของหลวงปู่พวนด้านบนนะครับ เนี่ยครับ เดินเข้ามาก็จะเจอเลยนะครับ ด้านบน ก็จะมีสรีระของ หลวงปู่พวนอยู่นะครับ แล้วก็ขอ มาสักการะก่อนนะครับ หลังจากที่เราได้กราบสรีระสังขารของหลวงปู่พวนเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ ลงมาแล้วก็เราจะไปที่พระธาตุเจดีย์ศรีมงคลรัตน์นะครับ เนี่ยครับ ข้ามสะพานมันจะเป็นสะพานไป แล้วก็จะเจอเลยนะครับ เดี๋ยวเราพาชมบรรยากาศรอบๆเลยครับ ไปเลย สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปของเรานะครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และก็กดติดตามให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ